จากการที่ มี คณะกรรมการกตล.ชุดเล็กประชุมผ่าน บอร์ดนะครับ แล้วก็ ผลปรากฏออกมาเนี่ยนะครับเราทราบมาว่า มีการพิจารณา ไม่เป็นไปตาม หลักเกณฑ์ของพรบตำรวจ พ.ศ. 2565 นะครับ ก็คือ ในหมวดของความรู้ความสามารถนะครับ เป็นการเอาอาวุโสมาบวกกับความรู้ความสามารถในการพิจารณา นั้นเมื่อเราเห็นแล้วว่า คนที่ได้นะครับ ที่เรามาเปรียบเทียบกับอีกหลายคนในสตช.เนี่ย ยังไม่มีความเหมาะสม เราก็คิดว่า ผู้ที่เสียสิทธิ์จำนวนมากซึ่ง มาหาผมแล้วก็มาพบผมในฐานะที่เป็น ดูแลเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบ ก็มาปรึกษา มาโอดควร ว่าจะทำยังไงในการที่จะ ทำให้กฎหมายเป็นกฎหมาย เพราะฉะนั้น ผมก็เลย รับเป็นหน้าเสือ นะครับ ในการที่จะไปร้องขอความเป็นธรรม ในหนังสือร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยมันจะระบุตัวผมเอง แล้วก็ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีสิทธิ์ที่จะรับการแต่งตั้ง ในเรื่องของความรู้ความสามารถทุกๆนาย ขอให้กตล.เนี่ยพิจารณานะครับไม่ใช่ไปตัด อย่างหลักเกณฑ์การพิจารณาของผู้การเนี่ยวาระ4 ปี นะครับ ก็เลื่อนไป5 ปี แต่มี4 ปีเนี่ยได้มาอยู่คน2 คนนะครับ ในวาระของการพิจารณารองผู้จัดการเป็นผู้จัดการ จากวาระ กฎหมายให้2 ปีตามเจตนารมณ์ก็ตัด2 ปีออกไปพิจารณา3 ปีกับ4 ปี2 ปีเนี่ยถือเป็น มีทั้งสิ้น38 คนถือคิดเป็นร้อยละ45ของจำนวนการพิจารณา เพราะฉะนั้นไม่มีใครได้เลย ก็ เรื่องพวกนี้มันทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย มองว่าไม่รับความเป็นธรรม แล้วก็ มันส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่นะครับว่าการที่ มีคนตั้งใจทำงานอย่างแท้จริง แต่ถูกตัด มันย่อม ส่งผลว่างานที่จะออกมาเนี่ยในภาพรวม มันจะดีไม่ดีหรือจะส่งผลจะทำให้ตำรวจทำงานอย่างเช้าชามเย็นชาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขียนไป ผมอยาก ขอความเป็นธรรมกตล.ชุดใหญ่นะครับ ชุดท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ได้โปรดพิจารณา เจ้าหน้าที่ทุกนายที่มีหลักเกณฑ์ครบ นะครับ ให้ ได้พิสูจน์ กันตามข้อมูลหลักฐานที่ผมได้ส่งไปนะครับ พรบตรงนี้มันเริ่มต้นจากการประกาศนะครับแล้วก็ลงความเห็นในการที่จะอนุมัติใช้พรบตรงนี้ นะครับโดยส่งหนังสือให้กับทุกกองบัญชาการนะครับมาประชุมร่วมมือ กัน เพื่อ ลงความเห็นก็มีการลงความเห็นไปแล้วว่า จะให้การ ในหมวดของความรู้ความสามารถเนี่ยจะให้การประเมินคะแนน นะประเมินคะแนน ผลการปฏิบัติความรู้ความสามารถอายุราชการ แล้วก็ความประพฤตินะครับมี4หมวด100คะแนนกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย วันที่10กรกฎาคม68ท่านผบ.ตร.ได้เซ็นหนังสือ2ฉบับ ฉบับแรกคือให้ เริ่มสำรวจ ข้อมูล เป็นข้อมูลในการแต่งตั้งนะครับแล้วก็แบบฟอร์ม ตรงนี้ทางผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยก็ไปทำรายละเอียดมานะครับหลายคนต้องทำรูปเล่มหลายคนต้องไปหาผลงานปฏิบัติแล้วก็มาทำรูปเล่มแล้วก็มีการใช้จ่ายในการทำ นะครับจำนวนมากนะครับเพราะว่ามันต้องทำรูปเล่มขึ้นไปเพื่อรายงาน แต่ หลังวันที่10กรกฎาคมเนี่ย ก็คือวันที่29มีหนังสือออกจากสำนักงานกำลังพล ให้ชะลอ การ หนังสือวันที่10ของผบ.ที่ให้มีการประเมินผลงาน การชะลอก็คือการที่ ไม่ดำเนินการเรื่องนี้เอามาคิดเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะปรากฏว่าการพิจารณาเรื่องหมวดความรู้ความสามารถเนี่ย ถ้าผลปรากฏมันว่าพบบุคคลที่ ข้าราชการตำรวจที่ตั้งใจทำงานตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ได้ไปเนี่ย มันก็คงไม่เกิดผล ในการร้องเรียนแต่ในเมื่อการพิจารณาเนี่ยเราเห็นกันว่า คนที่ได้เนี่ย เราไม่รู้ว่ามีความรู้ความสามารถยังไงที่เกิน ยกตัวอย่างเช่น พลตำรวจตรีนพสิน นะครับไม่ต้องเอ่ยถึงผมนะครับซึ่ง3 ปีแล้วก็ยังไม่ได้ นะครับและคนอื่นๆที่มีความรู้ความสามารถอีกหลายคนที่ยังไม่ได้เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของการ ขอให้กตล.ชุดใหญ่ ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆคน เท่าเทียมกันไม่ว่าผู้การไม่ว่า รองผู้จัดการที่ขึ้นผู้จัดการนะครับคือทุกคนทำงานเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ทุกคนก็อยากหวังความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมันเป็นรางวัลชีวิตที่กฎหมายมีจุดมุ่งหมายที่จะให้คนทำงานเนี่ย ได้รับรางวัลของชีวิตเพื่อขวัญและกำลังใจหรือเพื่อการปฏิบัติงาน ในเมื่อสตช.เนี่ย ถ้าไม่มีความเป็นธรรมให้กับผู้ใต้บัญชา แล้วผู้ใต้บัญชาจะเอาความเป็นธรรมไปให้พี่น้องประชาชนยังไงเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ ผู้บัญชาต้องพิจารณา ในด้านของคุณธรรม เป็นธรรม กับผู้บัญชาทุกๆคนกับผู้ใต้บัญชาทุกๆคน ให้รับความเป็นธรรมเสมอภาคนะครับผลที่ออกมาถ้าประชาชนหรือ ข้าราชการทั้งหมดเนี่ยที่เราพิจารณาเนี่ยถ้าดูแล้วมันเหมาะสมชอบธรรมมันก็ไม่เกิดเรื่องร้องเรียนครับ เรามองว่าการแต่งตั้งเนี่ยมันต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่าย มันต้องไม่ริบรอนสิทธิ์มันไม่ควรตัดสิทธิ์ เพราะฉะนั้น การทำวิธีการประเมินเป็นวิธีที่ ผ่านการประชุมความเห็นชอบมาแล้วไม่ควรจะยกเลิก ผมอยากให้เอาวิธีการประเมินที่ผ่านความเห็นชอบเนี่ยมาใช้ ไม่ใช่ว่าอ้างว่าไม่มีเวลาสัมภาษณ์ ไม่ทันกำหนดเวลา เหลือน้อย ผมว่าวันที่29ถึงวันที่31ตุลาเนี่ย30วัน สัมภาษณ์เนี่ย บก.ต่างๆกองบังคับการเนี่ยสัมภาษณ์รองผู้การไปหมดแล้ว เหลือรองผู้การที่จะเป็นผู้การเนี่ยแค่80กว่าคน80กว่าคนเนี่ยใช้เวลาวันเดียวหรือ2วันหรือ3วันก็เสร็จ ซึ่งผมมองว่ามันไม่เป็นข้ออ้างที่ดีแล้วสิ่งหนึ่งที่มันเป็นผล ชัดเจนก็คือการได้ตำแหน่ง ผ่านการกลั่นกรองของบอร์ดเล็กมาเนี่ย คนที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ชัดเจน เรายังไม่คุยกับท่านรักษาการแต่ท่านรักษาการได้บอกผ่านการทำงานมาว่าท่านจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นะครับเรื่องการแต่งตั้งเป็นเรื่องสำคัญ งั้นความยุติธรรมความเป็นธรรมต้องเกิดนะครับเพราะงั้นก็ขอให้สบายใจได้